หาทางออกไม่เจอ
ไอ้เชี่ย ใครพากูไปทำไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยจะปิดปิดทำไม
ไอ้โนปิดจอทำไมโน
โอ้ยเชี่ย
เชี่ยกูตอมอ
เสียงยังหลอน
ตอมอทำไมโน
เหี้ยเสียงหลอนที่ผาย
NOBi ไลฟ์จอดิ NOBi
กูกลัว
ทำอะไรอ่ะ ไม่ทำอะไรอ่ะ
โอ้ยยังไง เหี้ยเมื่อกี้กูสะดุ้งโคตรแรงอันนี้สาระเลย
ที่แรงจัดที่แรงจัด
ไอ้ทอยไปเอาน้องออกมาไอ้ทอยไอ้เหี้ย
ไม่โอ้ยังไงกูกลัวพี่
ไปรับปะเนี่ย
เหี้ยขนกูลุกเลย
ไอ้ทอยไปรับน้องออกมาดิ
เดี๋ยวเขาไปรับเดี๋ยวเขาไป
ไม่งั้นผมตอมอจริงด้วยอุ้ยเสียงเหี้ยอะไรเนี่ยกูจะวางหูแล้วเด้อ
มาเดี๋ยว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 เข้าไปเดี๋ยวเข้าไปรับ
เฮ้ยกูปิดจอนะไอ้เหี้ย
กลัวอันนี้กลัวจริง
ไม่นะไหนมีของไอ้เหี้ยมีคนหลอก
ไม่มันต้องมันต้องหยิบศพ
มันมีจริง
มันต้อง
อุ้ยเลยอีอีสัตว์นั้นแม่งโผล่มาเหี้ยกูสะดุ้งโอซีเลยเหี้ย เมื่อกี้ที่กูเปิดไมค์ auto จะได้ยินเสียงกูตะโกน
ได้ยินอยู่พี่เดินออกมาดิพี่พี่เดินออกห้องน้ำมา
อุ้ยมันจะมี
เหี้ยผีนางรำ
เร็วๆเดินออกห้องน้ำมา
ไหนอะ
เหี้ย เหี้ยใครใครใครเป็นเหี้ยอะไรอ่ะร้อง
เอาเดินออกห้องน้ำยังไงอะ
ไม่มึงจะเห็นศพก็เหมือนเป็นหุ่นอ่ะมึงก็ยืนเก็บได้เลย
หุ่นเหี้ยอะไรล่ะกูออกก่อน เอาออกไงอะ
พี่พี่เห็นหุ่นบ้านกดกดอีหุ่นอ่ะ
เหี้ยอีกแล้วตัวอะไรอ่ะ
โดโดเจอแล้วน้อง
เฮ้ยกูตอมอแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วจะเจอแล้วจะเจอแล้ว
อุ้มเลยอุ้มแล้วอุ้มแล้วอุ้มไอโนแล้วอุ้มดิ
เฮ้ยเสียงอะไรมันตะโกนแคบแคบแคบอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เหี้ย
อยู่ไหนกันอ่ะ
โอ้ยเสียงอัพแอร์พี่ดูนิ้ว
วิ่งลงมาชั้นล่างอ่ะ
เฮ้ยพี่มาพี่
บันไดอยู่ตรงกลางบันไดอยู่ตรง
เมื่อกี้ผีนางรำ
เชี่ยเฮ้ยมันมืดไปหมดเลยมันมืดไปหมดเลย
เฮ้ยกูจะใจวายของจริงอันเนี้ย
เฮ้ย ใครเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
หน่านานาพ่อมึงอะไปไกลตีนกูไป
หาบันไดหาบันไดดิ
บันไดไหนวะ
บันไดมันอยู่ตรงกลาง
พี่มาผมกระโดดลงมาพี่
เนี่ยเจ็บแล้วเจ็บ
เนี่ยเจอเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โดนกูบอกมาแล้วโดนกูบอกมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ผีมันเพิ่มโอ้โหมันลางๆเฮ้ยกูจะตอมอแล้วเด้อ
อย่าพึ่งพี่ พี่ตรงไหนวะเนี่ย
ล่างไอ้โดนอยู่ล่าง
เฮ้ยกายพี่กลัวกายเฮ้ย
มาดิเดินมาดิเลี้ยวซ้าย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 เจอแล้ว
เอาออกไม่ได้ เฮ้ยแล้วตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
มันดึงไอ้ที่กายมันดึงไอ้กายไปอีกแล้ว
มันดึงกูโอ้
พี่โนพี่เจอแล้วพี่มานี่มามานี่มานี่มานี่นิ่งนิ่ง
อุ้มพี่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 พี่พับจอแล้วไอ้
ใครหลอกกูมีของไว้เหี้ย
มันมี
เหี้ย
ของพี่มันมีของต้องอีอ่ะต้องกดอีจะได้ของ
อู้เหี้ยกูสะดุ้งโอซี
ไอ้เหี้ยไม่เต็มหน้าจอกูเลยสัตว์
เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
อันนี้
กลับไปอีกแล้ว
ผมเป็นคนขวัญอ่อนนะเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่พี่ทับอีสลิปดิพี่
อีสลิปคือเหี้ยอะไรวะกาย
ทับทับอีสลิปพี่ทับอีสลิป
ทำไง
นอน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 
สีดำมันมาพี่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 เอ้ย พี่พี่นามะ ไม่งั้นพี่ก็ต้องแทงมันอะ
มาดีมาดีพี่โรถพี่โรถมาดีพี่
มันไหนนี่
แม่งดิ
ไอ้รถ
พี่นี่กลัว
เฮ้ยแล้วใครเอากูมา
เฮ้ยมันหนีว่ะมันหนี
เหี้ยขี้กลัวนะมึง
ออกแล้วออกแล้ว
มันยิงมันยิงมันถอยถอยยิงมัน
ระวังบ้านมันอยู่ใกล้
เว้ยกูสะดุ้ง โอ ซี เลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยใจกู